วันนี้ตูนซาคือบายใจเจ้าวาด ได้ทำบุญบริจาคเลือดให้คนที่เขาต้องการเนาะ วักนี้โรงบาลขาดแคลนเลือดโอ้ย ก่อนเทจิไปให้เลือดก็ต้องมึกน้ำให้มากๆพะนี่แล้วแหละ ขวดหนึ่งสองขวดสามขวดกัดมึกไป ไม่ต้องกลัวจะพุ่งเหี่ยวที่นั่น มึกเสร็จเรียบร้อยกัดเดินไปบริจาคเลือดแล้วแหละ วันนี้เขาเป็นรถรับบริจาคมาจอดไหว้เท ตึกเททำงานเด้ ตูนกัดขึ้นไป ตรวจเลือดเจาะเลือดก้อน ผ่านแล้วแหละ ที่นั่นกัดมาขึ้นเตียงให้เขาจิ้มเข็มลงไป สากลัวๆเถอะและแอะ คือนัดว่าบริจาคหนเทสามสิบแล้ว กัดยังสากลัวๆตอนที่เขาจิ้มลงไป แต่ว่าพอจิ้มลงไปได้กัดไม่ไหลแล้วแหละ นอนกระบายกระบาย บีบเข้าไป บีบเข้าไป เขาบอกว่าให้บีบเรื่อยๆอย่าหยุด เพราะว่าเลือดจะได้เดินดีๆเนาะ ตูนก็นอนบีบไปเรื่อยๆ พอบริจาคเลือดเสร็จเรียบร้อยกัดเดินมาหยิบถุงซุ่มแล้วแหละ รอบนี้เขาไม่เซิร์ฟโอ้ย เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดเนาะ เขาก็แจกเป็นถุงซุ่มพันนี่แล้วแหละ ใครได้อีไรก็ลองเบิกแลเอาอย่าเตอะ สาว่าได้ไม่เหมือนกันที่นั่น ใครเทสากบายกบายตัว ไม่เจ็บไม่คาย กัดมาบริจาคเลือดได้เนาะ เขาต้องการเลือดมากแหละ วักนี้โควิดระบาด เลือดกัดขาดแคลนตำโรงพยาบาลหลายๆแห่งเนาะ มาอย่าเตอะ